พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบสอง ในช่วงที่ผ่านมามีแฟนคลับของ GPX สอบถามถึงสกูตเตอร์ไฟฟ้า รวมถึงบิ๊กสกูตเตอร์ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ซีซี หลายคนนะครับอยากให้ทาง GPX เร่งการเปิดตัวให้เร็วขึ้น บางคนบอกว่าต้องการซื้อรถในปีนี้จะทันหรือไม่ ตอบคุณผู้ชมเลยครับว่า GPX มีแผนจะพัฒนารถสกูตเตอร์ไฟฟ้าจริง รวมถึง Big Scooter เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการพัฒนาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งล่าสุดได้มีการประกาศอย่างชัดเจนไปแล้วครับว่า สกูตเตอร์ไฟฟ้านั้นจะเปิดตัวกันในช่วงปลายปีหน้าก็คือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองครับ ส่วน Big Scooter นั้นในปีนี้ไม่ทันอย่างแน่นอน อย่างเร็วสุดก็คือปีหน้าหรือว่าปีต่อไป หลังจากที่ GPX ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการเปิดตัวโดรน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา โดยเป็นการจับมือร่วมกันกับ เอส วาย เอ็ม แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังระดับโลกของไต้หวัน ซึ่งทางไต้หวันนั้นมีการเปิดตัวตามหลังเมืองไทยของเรา และมีการเปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น เจ็ต เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า และ เจ็ต เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ มีเครื่องยนต์สองขนาดให้เลือกใช้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แตกต่างจากเมืองไทยของเราที่มีเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เท่านั้นครับ การเปิดตัวพรีเมียมสกูตเตอร์ GPX Drone หนึ่งห้าศูนย์ นั้น ได้สร้างตัวเลขการจับจองถล่มทลายเหนือความคาดหมายถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คัน จนถึงขณะนี้ GPX ได้มีการผลิตโดรน หนึ่งห้าศูนย์ เข้าสู่ตลาดเมืองไทยไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คัน จากการตรวจสอบข้อมูลกับทางร้านผู้จำหน่ายของ GPX ก็ปรากฏว่า ตัวเลขการขายมีมาอย่างต่อเนื่องทุกเดือน จนถึงขณะนี้สต็อกมีเหลือน้อยมากครับ บางร้านมีสต็อกอยู่เพียงแค่ สิบ วัน บางร้านมีสต็อกอยู่เพียงแค่ครึ่งเดือน หลายร้านกำลังสงสัยครับว่า ขณะนี้ GPX อาจจะมีการเตรียมแผนเปิดตัวโดรนสีใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง ก็เลยทำให้การส่งรถจากโรงงานมาถึงร้านจำหน่ายนั้น มีการขาดตอนหายไป อย่างไรก็ตาม แฟนคลับของ GPX Drone นั้น ติติงกันเข้ามาหลายคนครับว่า อัตราเร่งของโดรนนั้นในช่วงต้นทำได้ไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะหลายคนที่มีการซ้อนสองเป็นประจำ แต่ถ้าเป็นการวิ่งคนเดียวก็ดูราบรื่นดี หลายคนชื่นชอบเรื่องของอัตราเร่งในช่วงปลาย เพราะว่า top speed ที่มันทำได้นั้นสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นในขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่าทีมทดสอบของ จี พี เอ็กซ์ ได้มีการเน้นความเร็วในช่วงปลายเป็นหลัก เพราะเห็นว่าคนไทยส่วนใหญ่นั้นเวลาพูดถึงมอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งได้เท่าไหร่ top speed เป็นอย่างไร ดังนั้นจึงได้มีการจัดเต็ม top speed ที่สูงกว่าค่ายอื่น ก็เลยส่งผลให้อัตราเร่งในช่วงออกตัว อาจจะดูแล้วอืดไปบ้าง แต่หลายคนก็ชื่นชอบความเร็วในช่วงปลาย ความจริงแล้วที่หลายคนยังไม่ทราบกันก็คือว่า SYM นั้นได้มีการเปิดตัว เจ็ต เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ว่าเป็นแบบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ ขายในยุโรป ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหก ซีซี ให้พลังสูงสุด สิบสองจุดหก แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที ขณะที่ เจ็ต เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซี ที่ จี พี เอ็กซ์ เมืองไทยนำมาใช้อยู่ในขณะนี้นั้น เป็นแบบ Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พลังแรงม้าสูงสุด สิบสองจุดสาม แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่า บล็อกเครื่อง สี่ วาล์วของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นั้นให้พลังแรงม้าที่สูงกว่า น่าเสียดายครับว่า จี พี เอ็กซ์ เมืองไทยของเราไม่ได้นำบล็อกตัวนี้มาใช้กับโดรน หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองไทย ก็ไม่แน่ครับว่า โอกาสต่อไปของ จี พี เอ็กซ์ โดรนนั้นอาจจะเป็นการผสมผสานกัน ระหว่างฝาสูบ สี่ วาล์วของ เจ็ต เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นำมาใส่โดรน หนึ่งห้าศูนย์ ของเมืองไทยก็เป็นไปได้ครับ แรงม้าจะปรับเพิ่มสูงขึ้น อัตราเร่งในช่วงต้นช่วงกลางน่าจะดีขึ้นอย่างมากมายทีเดียว ซึ่งเป็นจุดเดียวนะครับที่ จี พี เอ็กซ์ Drone นั้นเป็นรองคู่แข่งขันอย่าง Honda พี ซี เอ็กซ์ ที่มี สี่ วาล์ว หรือ Yamaha เอ็น แม็กซ์ ที่มี สี่ วาล์ว ดังนั้นโดรนรุ่นต่อไปถ้าจะมี สี่ วาล์วออกมาแข่งขันกับค่ายยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ประการใด ก็อยู่ที่ว่าทางผู้บริหารของ จี พี เอ็กซ์ นั้นจะดูความเหมาะสม เรื่องของราคาต้นทุน เรื่องของราคาขายปลีก ถ้าปรับเพิ่มขึ้นไม่มากนัก ก็จะเป็นโอกาสที่ดีของ จี พี เอ็กซ์ ในเมืองไทย แต่ถ้ามีการปรับราคาสูงขึ้นเกินไป ก็อาจเสียโอกาสในทางการขาย กระแสของโดรนขณะนี้ต้องถือว่ายังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง มารอดูกันครับว่าโดรน หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะมาถึง จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง หรือจะเป็นเพียงแค่การปรับสีสันเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
จี พี เอ็กซ์.